สวัสดีครับผมต้นกล้านะครับวันนี้ก็จะมาเปิดฟาร์มนะครับฟาร์ม ควายงามสายพัฒนานะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ก็แรงบันดาลใจเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือที่บ้านเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีการเลี้ยงวัวมาก่อนครับ ทำฟาร์มวัวมาก่อนแล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีแปลงหญ้าอยู่แล้วครับแต่ว่าหลังจากนั้นมา ก็ไม่ได้สานต่อ ผมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับแล้วก็มีโอกาสที่ ได้ไปดูงานประกวดควายงามที่จังหวัดอุดรธานีครั้งแรกนะครับเมื่อประมาณปี660ก็เลยได้เห็นควายงามอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกชอบ แล้วก็เริ่มศึกษาขึ้นมาว่าอยากจะเลี้ยงควายงามสัก 2-3 ตัวก่อนในตอนแรกนะครับเพื่อที่จะมา กินหญ้าก่อนตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงรายได้คิดถึงแค่ความชอบเป็นหลักครับ จากนั้นก็เริ่มหาตะเวนหาแต่ละฟาร์มศึกษามาเรื่อยๆไป ทั่วประเทศไทยเลย สุดท้ายก็เลยไปจบที่ควายเผือกเพราะมองว่าควายเผือกเนี่ยเป็น ควายมงคลครับในโบราณเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นควายเผือกเนี่ยเป็นสัตว์มงคล คนเลี้ยงเนี่ยก็จะมีความโชคดีแล้วก็ด้วยความที่หายากผมก็เลยมองว่าการที่เราเลี้ยงควายเผือกเนี่ยสามารถสิ่งที่มันมีน้อยเนี่ยจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้มากกว่าอะไรเงี้ยครับ กว่าควายดำเพราะตอนนั้นมีควาย เผือกยังในสนามอย่างเงี้ยครับเวลาเราไปดูก็จะมีแค่10 ตัว 20 ตัวแต่ควายดำเนี่ยมี200ตัวอะไรเงี้ยครับก็เลยมองว่าอยากพัฒนาควายเผือกเนี่ยให้สูงใหญ่ ยาวแล้วก็กล้ามเนื้อเยอะเหมือนควายดำขึ้นมาสักตัวครับ ทีนี้ก็พอได้ไปตะเวนหา ทุกที่เนาะก็เลยไปเจอ ควายเผือกเจ้าก้องล่ามาก่อนตัวแรกนะครับเจ้าก้องล่าเนี่ยก็ซื้อแม่เข้ามา ตั้งแต่เขายังได้ประมาณ3 เดือนครับตอนนั้นก็เพิ่งคลอดมาได้3 เดือน ก็เลยนำเข้าแม่เข้ามาแม่เขาเป็นควายดำครับส่วนก้องล่าเนี่ยเป็นลูกของแก้วฟ้า พอเข้ามาเลี้ยงปุ๊บก็รู้สึก มีความชอบด้วยความที่ควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่รู้คุณเชื่อง แล้วก็ รู้จักเจ้าของแล้วก็รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายกว่าวัวเยอะเลยในการดูแลการจัดการอะไรเงี้ยครับ ส่วน รางวัลการันตีของก้องล่าเนี่ยครับก็อย่างปีนี้ครับไปเดินติดต่อกัน4สนาม เลยก็ได้แชมป์รางวัลที่1ทั้ง4สนาม ส่วนรางวัลที่ภูมิใจที่สุดของปีนี้ครับก็คือ ก้องล่าเนี่ยได้ไปประกวดชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่10แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมาทำให้ก้องล่าเนี่ยได้เป็นควายเผือกตัวอย่าง ที่จะต้องรีดน้ำเชื้อเพื่อที่จะเข้ากรมปศุสัตว์เพื่อเก็บรักษาพันธุกรรมควายไทยแท้ๆไว้อย่างเงี้ยครับ การที่จะเข้าประกวด ได้เนี่ยก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยควายเนี่ยต้องมีการตรวจเลือดก่อนเข้าเดินสนามนะครับแล้วก็มีการทำประวัติชัดเจนอายุชัดเจนมีไมโครชิป มีสายพันธุ์ประวัติที่ชัดเจนพอเข้าประกวดเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมีการตรวจเลือดครับเพื่อหาสารเร่ง สารกระตุ้นต่างๆในตัวสัตว์อะไรเงี้ยครับถ้าตัวที่ ไม่มีสารเร่งเนี่ยก็จะได้รางวัล ผ่านเข้าไปในรอบลึกแล้วก็สามารถเป็นควายตัวอย่างได้ลงเป็นทะเบียนประวัติไว้เงี้ยครับ ตัวนี้นะครับก็จะก้องล่านะครับชื่อก้องล่านะครับก้องล่าตอนนี้ก็อายุได้3 ปี 6 เดือนนะครับ ก้องล่าก็เป็นลูกของแก้วฟ้าพญาควายเผือกส่วนแม่เนี่ยก็เป็นสายปานสุรินทร์นะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับก็ถ้าตามกรรมการ ท่านแนะนำเนาะก็คือเป็นควายที่ มีหลังตรงครับแนวหลังที่ตรงแล้วก็รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวของลำตัวแล้วก็ กล้ามเนื้อที่ชัดเจนครับสำคัญก็จะมี ผิวพรรณแล้วก็ ผิวเผือก เขาเผือกเล็บแก้วอะไรเงี้ยครับ จุดเด่นเลย แล้วก็กล้ามเนื้อบั้นท้ายที่ดีครับสะโพกที่บั้นท้ายที่ดี หน้าอกดี แข้งขาก็ใช้ได้ครับ โย ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นแม่พันธุ์ในฟาร์มตัวนี้ชื่อว่าแม่ชบาแก้วนะครับ ก็ มีรางวัลการันตี งานกระบือแห่งชาติมาครับตัวนี้ก็จะได้ที่3ตอนที่เขาเป็นเด็กนะครับเด็กรุ่นฟันน้ำนม ลักษณะที่คัดเลือกแม่พันธุ์ของมาเนี่ยก็คือจะเอาตัวที่มีลักษณะอ่างใหญ่ หนาลึกอะไรเงี้ยครับกล้ามเนื้อเยอะแล้วก็ส่วนสูงที่มีส่วนสูงที่145ขึ้น ดูลักษณะโครงสร้างกันเป็นแม่พันธุ์ที่ดีอะครับดูมี เต้านมที่ดีมีลักษณะ ลึกตัวนี้ข้อจุดเด่นเลยคือลึกมาก เป็นควายที่เหมือนลูกครึ่งฮิปโป ตัวอ้วน ใครเห็นก็หลงรักกินเก่งครับที่สำคัญเลยคือกินเก่งกินไม่หยุด กินขนาดมีลูกเดินตามกินนมก็ไม่เคยผอมตั้งแต่เด็กมานี่ก็อ้วนมาตลอดครับแม่ชบาแก้วนี่เป็นจุดเด่นของเขาเลย ส่งลูกมาก็ ลูกก็จะกินเก่ง ลักษณะพันธุกรรมตัวนี้ก็เป็นลูกของก้องล่าครับ ลูกของก้องหล้าอายุได้7 เดือน จุดเด่นก็คือมีความหนาลึกเหมือนแม่ แล้วก็โครงสร้างกระดูก ความสูงเนี่ยก็จะได้พ่อมาครับ ความเผือกเนี่ยเป็นเผือกที่เผือกสวยเผือกบริสุทธิ์ไม่มีจุดกะไม่มีรอยปานไม่มีรอยดำอะไร ถือว่าเป็นเผือกที่บริสุทธิ์มากครับ หน้าเขาก็เปิดกว้างดีตัวนี้ก็คือเป็นเกรดประกวดตัวหนึ่ง ที่ฟาร์มนะครับแต่ว่าก็มีพี่น้องที่ชอบมาก็ ขอแบ่งไปเป็นพ่อพันธุ์เดินสนามในอนาคตแล้วมีก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็น แม่พันธุ์เผือกอีกตัวหนึ่งเป็นแม่พันธุ์หลักของคอกนะครับที่คัดสรรมาหามานานพอสมควรเนาะสำหรับควายเผือกที่มีส่วนสูงถึง150อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ตามหามาเกือบ2 ปีถึงจะได้นะครับเพราะว่าที่อื่นมันซื้อเขาไม่ได้มันแพงตัวนี้ก็ยังซื้อได้ในราคาที่ พอไปมาได้อะไรเงี้ยครับพอซื้อเข้ามาปุ๊บเนี่ย ที่มองเห็นเล็งเห็นของเขาเลยก็คือเขาเป็นควายที่มีโครงสร้าง ที่สูงใหญ่ครับในควายเผือกด้วยกันเนี่ยที่สูงถึง150เนี่ยมีค่อนข้างน้อยในประเทศไทย ส่วนแม่นี้ก็เป็นมีความอ่างที่ดี ลึกดีครับส่วนสูงที่ดีมาก ตัวหนึ่ง จุดเด่นเลยก็ ที่สำคัญคือเป็นควายเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงกินหญ้าเก่ง กินไม่เงยเลยกินไม่เงยเลยไม่เลือกหญ้าด้วยครับไม่เลือกหญ้าไม่เลือกฟาง อย่างถ้าเกิดบางตัวที่กินยากเนี่ยเราสามารถหอบมาให้เขาได้เลยเขาก็จะกินไม่เหลือ ถือว่าเป็นควายเทศบาลของคอกได้เลยครับตัวนี้กินเก่งมาก ถ้าพันธุกรรมของเขาก็เขาจะเป็นลูกของ แก้วฟ้าครับเกิดจากการผสมจริง จากลูกแก้วฟ้าเกิดจากการผสมจริงตอนที่ แก้วฟ้าเนี่ยได้มาอยู่ที่หนองบัวลำพูเราสืบสายพันธุกรรมมา เขาก็เลยมีโครงสร้างที่ค่อนข้างสูง ใหญ่ครับ ส่วนตัวลูกเขาเนี่ยครับก็คือน้องพอใจนะครับตอนนี้อายุ6 เดือน เกิดจากการพัฒนาลายบีดก็คือเป็นพ่อแก้วฟ้าลูกของพ่อแก้วฟ้าเหมือนกันนะครับมาผสมกันดูเพื่อจะ รักษาความบริสุทธิ์ของความเผือกไว้อะไรเงี้ยครับรักษาจุดเด่นของแก้วฟ้าไว้ จากที่ทดลองมาเนี่ยก็ ถ่ายทอดพันธุกรรมมาค่อนข้างพอใจเลยเพราะว่า ให้ลูกที่หลังตรงแล้วก็มีความยาวที่ดีครับความสูงที่ดีตามลักษณะของพ่อแม่พันธุ์ที่เขาส่งต่อมาอะไรเงี้ยครับ น้องก็อายุ6 เดือนกำลังน่ารักครับ ถ้า เพื่อนๆชอบพันธุกรรมหรือว่าอยากคุยแลกเปลี่ยน ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงควายอย่างเงี้ยก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาพูดคุยศึกษามากินกาแฟมาดูวิวบรรยากาศสวยๆได้ครับยินดีต้อนรับครับ อย่างนี้ไหมหรือว่าตัดยังไงก่อน
น้องหน่อย
น่ะ ครับในส่วนของน้ำเชื้อของก้องหล้านะครับก็จะจำหน่ายเป็นชุดละ 3,000 บาทครับได้15 หลอดนะครับถ้าหลอดแยกก็หลอดละ300 บาทครับ แล้วก็ที่ฟาร์มเนี่ยก็จะมีรับผสมครับรับผสมจริงโดยคิดท้องละ 2,500 บาทนะครับก็คือพี่น้องเนี่ยสามารถขนมาผสมได้เลย 2,500 บาทที่ฟาร์มเนี่ยก็มีการลดรับส่งครับ แล้วก็โครงการก็มีเหมือนกันครับโครงการรับฝากผสม รับฝากผสมเนี่ยก็จะคิดค่าผสม 2,500 บาท แล้วก็ค่าเลี้ยงดูเนี่ยวันละ200 บาทครับจนกว่า จะท้องอะไรเงี้ยครับหรือว่า ถ้าง่ายๆก็ จับสัตว์มาก่อนอะไรเงี้ยครับถ้าพี่น้องจับสัตว์แม่นเนี่ยก็เอามาฝากวัน2วันเนี่ยเราก็จะไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับก็ดูแลให้อย่างดีครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ที่ฟาร์มเนี่ยก้องหล้าจะรับผสมจริงนะครับอยู่ที่ บ้านโกยครับตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านโกยนี่ก็อยู่เส้น อยู่ใกล้พระธาตุโพนทองนะครับ อยู่ใกล้ๆพระธาตุโพนทองแล้วก็อยู่เส้นอุดรสกลนครนะครับอยู่ในตัวเมืองนะครับอำเภอเมืองไม่ไกลนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจฝากผสมเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามติดต่อได้ที่เบอร์ 092 982 4255 ครับ ต้นกล้าครับรอรับสายอยู่ครับ